สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นกจะพามาชวนกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ดิบ ไข่ดิบค่ะ ข้าวร้อน ข้าวร้อนๆเลยนะคะ เอาไข่นะคะ ไข่ดิบของญี่ปุ่นนะคะ ตอก แล้วก็เอาใส่ตรงกลางข้าวนะคะ โชยุค่ะ โชยุ โอ้ยหิวข้าวดิ โชยุ ซอสของญี่ปุ่น แล้วก็ มายองเนส ราด ใครชอบมันๆก็ใส่เยอะๆ ก็ หอมค่ะ หอม ใครชอบ หอมเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แต่ครึ่งเดียวพอนะคะ เพราะว่าจะเอามาใส่ ในนี่นัตโต้
ก็คนค่ะ คนคน หอม
หอมมากๆเลยค่ะ มาขอบคุณที่มีข้าวให้กินค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยฟินนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขามีกฎหมายค่ะ มีกฎหมายควบคุมการผลิตไข่ไก่นะคะ โดยเฉพาะ ให้ประชาชนทานไข่ดิบได้นะคะ ก็คือได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือจะให้ ผ่านการฆ่าเชื้อที่เปลือกทุกฟองนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหาร โปรตีน วิตามิน A วิตามิน D ค่ะ วิตามิน D วิตามิน B DHA นะคะ โอเมก้า ลูทีน แล้วก็มีธาตุเหล็กค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยมากๆ บางคนก็ไม่ชอบนะคะ แต่ว่า อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ไข่ดิบนะคะก็แคลอรี่น้อยกว่าไข่ที่ผ่านการปรุงที่ผักไข่สุกมาแล้วไข่สุกนะคะ แคลอรี่น้อยกว่าไข่ต้มนะคะ อร่อยค่ะ ก็นี่เลยค่ะนัตโต้ กินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ มากินนัตโต้แบบถูกวิธีกันนะคะ บางคนก็ไม่ชอบนะคะนัตโต้ พอเราเปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะนัตโต้ ถ้ากินถูกวิธีแล้วจะอร่อยมากๆเลยค่ะนัตโต้ถั่วเน่าญี่ปุ่นนะคะ เมนูนัตโต้เป็น อาหารอายุยืนของคนญี่ปุ่นเลยนะคะ พอเปิดขึ้นมาใช่ไหมคะก็จะมี ซอสนะคะซอสของนัตโต้ใช่ไหมคะ อร่อย วิธีเปิดนะคะ เพราะว่ามันจะมียางยืดๆใช่ไหมคะเพื่อนๆดึงมาแบบนี้ค่ะ ปิ้ว แล้วก็ม้วนๆเพื่อไม่ให้มันยืดมันติดนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในถ้วยนี้เอามาใส่ในถ้วยไว้นะคะ ถ้าเขาเป็นยางเราก็ม้วนๆม้วนๆเพื่อไม่ให้เข้ามาติดถ้วยชามของเรานะคะ โอเค ก็จะเอาซอสน้ำซอสค่ะ ใส่ในนัตโต้นะบางคนก็ใส่หมดเลยแต่ของแม่นกขอใส่ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะของแม่นกนะบางคนก็ใส่หมดเลยของแม่นกใส่ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ เอานี้ อร่อยมากค่ะ แล้วเราก็จะเทลงในข้าวไข่ดิบของเรานะคะ อาหารง่ายๆค่ะแต่ว่ามีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะเวลาเราไปล้างใช่ไหมคะ ก็เอาน้ำใส่ในนี้แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะเวลาล้างออกหลุดออกเลยค่ะ เราก็จะมากวนในข้าวไข่ดิบของเรา มันก็จะเป็นยางขอข้าวเพิ่มเลยนะคะแบบนี้ อร่อยมากๆค่ะ นัตโต้กวน50ครั้งนะคะแล้วก็จะได้ยางแบบ พอดีเลย ถ้าคนน้อยไปก็ยางไม่ออก เขามีกฎหมายควบคุมการผลิตไข่ไก่โดยเฉพาะนะคะให้ ประชาชนของเขาก่อนนะคะอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ มาตาเน่。